นะคะตอนนี้
รู้ว่าคุยกันอยู่
เลยทั้งคุณยายทั้งผู้ดูแลนะคะ เนาะแล้วเราก็มีคุณหมอมีทีมพยาบาลจากโรงพยาบาล
ให้เฮ้ยจริงๆทำไมเออ อยากฉี่ไหมเนี่ย
ก็ไม่อยาก
แต่
เพราะว่ากลัวอยู่
กลัวอะไร
ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
กลัวอะไรกลัวอะไร
นายกนายกก็ฉีด
เหรอเหรอ
นี่เห็นไหม
ให้ป้าเซ็นชื่อ
เซ็นชื่อ
นะคะเซ็นชื่อรับงานรับวัคซีนในวันนี้นะคะ
ได้เลยเนี่ยยี่สิบสามเจ็ด
ฉีดดีค่ะมันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเรานะคะ หลังจากฉีดแล้วก็จะมีพยาบาลค่ะเขาคอยสังเกตอาการ
อ๋อเหรอ บาบาลีแหลมสิงห์
เขาโอนโอนเข้าบัญชีให้เนาะ หรือไปรับ
เขาโอนให้บัญชีน้องชายหนู
นิดนึงนะคุณยาย สุดยอดเลย เรียบร้อย เรียบร้อย
เหมือนมดกัดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก่งมาก คุณขวัญเรือนเก่งมากเลยไหนไหนไหนทำไมกลัวไม่เห็นมีอะไรเลย แหมกลัวอยู่ตั้งนาน
เออ
แว่นตาหายแน่ๆตอนเนี้ย
เออเยี่ยมมาก
เอามาได้ถูกใช่ไหม
ถ้าจะฉีดต้องขอบัตรประชาชน
อยู่แล้ว ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วแล้วทำไม นานใช่ไหม
แล้วนี่ว่าใครให้อาหาร ชั้นใช่ไหมเนี้ย
อันนั้นเป็นซี
อ๋อสีแบบไม่ใช่ชั้นใช่ไหม
ยอดพี่ขอไปประกอบฉากไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วลุงเนาะ
เขาว่าอยากฉีด
เออวันนี้มาฉีดถึงบ้านเลยนะคะ เออฉีดแล้วแข็งแรงสุขภาพดี หลังฉีด เจ็บเปล่าเจ็บไหมคะไม่เจ็บเลยวันนี้คือ มีพยาบาลมา
บ้านเลยแบบเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ
เป็นไงเมื่อก่อนหน้านี้กลัวไหม
กลัวมากค่ะเวลานี่ก็ยังกลัวจะฉีดแล้วก็เออแต่ยังกลัวเพราะมีแต่คนเขาบอกว่าฉีดแล้วมันอันตรายตายได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แล้ววันนี้มั่นใจมากแค่ไหนแล้ววันนี้
อันนี้ ก็ไปฉีดแล้วมันก็มีความมั่นใจเยอะค่ะ คือไอ้ที่กลัวแต่ก่อนนะก็กลัวอยู่ทีนี้ก็เห็นเขาบอกให้ฉีด แล้วเราก็อยากฉีดทีนี้ว่าถ้าเราไปฉีดคนเดียวแล้วแม่ถ้าเกิดเราเป็นอะไรปุ๊บ ใครจะดูแม่ให้
อืม
เออเนี่ยคือว่าเป็นห่วงแม่มากมากกว่าตัวเองทีนี้ก็คือว่าเออ ไม่อยากไปไง
อืม
ทีนี้มาฉีดแม่ ก็ถามหมอว่าฉีดแล้วได้ไหม หมอบอกว่าได้ ก็เลยเออฉีดก็ฉีดก็ฉีดพร้อมกันนี่แหละ เอาเป็นอะไรก็เป็นพร้อมกันเพราะอยู่บ้านที่อยู่สามคนนี่นิวดูแลแม่อยู่คนเดียวไง
อืม
เพราะเขาขี่รถเป็นแต่นี่ขี่รถไม่เป็นไปไหนก็อยู่กันสองคนนี้ทั้งวัน
อืม
เพราะต้องอาบน้ำ คอยไอ้นู่นนี่ให้ยายอะจ้ะให้แม่ที่ว่าเราไปไหนไม่ได้เลย ตั้งเกือบสามปีแล้วจ้ะไม่เคยไปไหนเลย
อืม
เพราะต้องดูกันอย่างนี้เราสองคน